สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเอาหน่วยล่างนะครับ มาให้ลุ้นมาให้ชม หรือว่ามาแบ่งปันกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็8งวดนะครับ8งวดงวดที่ผ่านมาออกเลยนะครับ63นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ งวดที่8นี้นะครับ หลุดไปไม่มี6แล้วก็ไม่มีเลข3นะครับ ก็หลุดไปนะครับ หลุดแล้วก็หลุดไปนะครับ พี่น้องมาติดตามกันต่อนะครับ เป็นงวดที่9นะครับ ว่าเขาจะเดินเข้ามาต่อหรือเปล่า เขาก็เดินเข้ามาแบบดีๆนะครับ พี่น้องครับเขาก็เดินเข้ามา7งวด แต่หนสุดท้ายงวดที่8นี้เขาก็หลุดเฉยเลยพี่น้องสูตรนี้นะครับ หน่วยล่างสูตรนี้นะครับ ผมเน้นเป็นหลักหน่วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พี่น้องทุกท่านนะครับ ว่าจะมาหลักหน่วยหรือว่าจะมาหลักสิบนะครับ แต่ผมวางไว้เป็นหน่วยล่างนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยนี่มันจะเข้ามามากกว่าหลักสิบล่างนะครับ แต่งวดที่8เขาก็หลุดไปนะครับ ก็พลาดไปนะครับ ก็จะมาตามงวดที่9กันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ยังโอกาสเขาก็จะกลับมาอยู่นะครับ ผมคาดหวังว่างั้นนะครับ คาดหวังนะครับ พี่น้องอย่า เชื่อผมนะครับ ก็อยู่เชื่อด้วยตัวเองดีกว่านะครับ พี่น้อง แต่ผมก็คำทางไว้ก่อนนะครับว่ามันน่าจะมีโอกาสกลับมานะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ พี่น้องที่จะนำตัวเลขกันไปใช้กันจริงนะครับ มาลุ้นเลยครับพี่น้อง มาลุ้นเลยครับว่าหน่วยล่างที่ไปที่มาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาที่เขาเดินเข้ามางวดแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามสูตรก็จะได้5 4 6นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่06นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เลข6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ พี่น้อง แล้วถัดมาได้7 6 8นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่8 7นะครับ เลข7ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้2 1 3นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่20นะครับ เลข2มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ ภายในงวดนี้ก็ผ่านเป็นงวดที่3นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้7 6 8 ผลก็ออกอยู่ที่06นะครับ เลข6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้2 1 3นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่91นะครับพี่น้อง เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้ก็ผ่านเป็นงวดที่5นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้7 6 8นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่26นะครับพี่น้อง ภายในงวดนี้นะครับ เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่6นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่6นะครับ แล้วก็ถัดมาได้6 5 7นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่50นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10ล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่7นะครับ แล้วงวดที่8ที่ผ่านมานี้เองนะครับพี่น้อง งวดที่8ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ได้879นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่63นะครับพี่น้องงวดนี้หลุดเลยนะครับก็พลาดไปนะครับ ตามสูตรไม่มีเลข6และก็ไม่มีเลข3ด้วยนะครับก็พลาดไปนะครับมาตามงวดที่9กันต่อนะครับพี่น้องมาตามงวดที่9กันต่อ สูตรนี้ คาดหวังว่าเขาจะกลับเข้ามาเดินต่อนะครับ คาดหวังว่าเขาจะกลับเข้ามาเดินต่อนะครับ หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ สูตรนี้นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลข ย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มาลุ้นเลยพี่น้องว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้อง มาเป็นสูตรนี้นะครับมาท่านไหนชื่นชอบคิดคำนวณก็อย่าลืมแคปสูตรไว้ดูนะครับ มาลุ้นเลยครับนะผมใช้ตำแหน่ง นี้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาได้879ผลก็ออกอยู่ที่63ใช่ไหมครับ ออก63นะครับงวดที่ผ่านมาอันนี้ก็ออกอยู่ที่50นะครับ ใช่ไหมครับออกอยู่ที่50 50อันนี้ก็ออกอยู่ที่26ใช่ไหมครับ26นะครับ มางวดนี้จะได้ตัวไหนกันบ้างล่ะครับพี่น้อง งวดนี้จะได้ตัวไหนกันบ้างผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะพี่น้อง รางวัลที่1 6ตัวนี้นะครับแล้วก็ เลขหน้าครั้งที่2นะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเลขท้าย ครั้งที่2นะครับทั้งหมดจะมี3ตัว4รางวัลนะครับเลขหน้ามี2รางวัลครั้งที่1ครั้ง2นะครับเลขท้ายก็มี2รางวัลนะครับครั้งที่1และก็ครั้งที่2ครับผมจะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง รางวัลที่1ก็9นะครับ9 9 4ใช่ไหมครับ แล้วก็8 6แล้วก็5นะครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่2ก็คือ2 4แล้วก็7นะครับ แล้วก็จะมี เลขท้ายครั้งที่2ก็คือ9นะครับ8แล้วก็9นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตำแหน่งที่มาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณนะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ หลักแสนนะครับพี่น้องหลักแสนก็บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับอันนี้ก็ใช้หลักหน่วยบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวก2คงที่ทุกครั้งเลยนะครับพี่น้องวิธีคิดนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ มา บวกพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข9 2 9 18ก็วางเลข8ไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ2 9 18ก็วางเลข8ไว้ ได้แล้วพี่น้อง มาบวกคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้องว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ8บวก4ก็ได้12ใช่ไหมครับใช้เลข2มา2บวก7ก็ได้9นะครับ9บวก8ก็จะได้17นะครับก็ใช้เลข7มา7บวก2คงที่7บวก2คงที่ก็จะได้เลข9นะครับพี่น้อง ลงด้วยเลข9เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับแล้วก็บวก9คงที่นะครับ แล้วก็บวก9คงที่นะครับ2 9 18นะครับ ก็มาเป็นเลข8นะครับเห็นไหมครับ8บวก2คงที่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ8บวก2คงที่ก็จะได้10ก็ได้เลข0นะครับ เห็นไหมครับ ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ เลข9 8 0นะครับ มีแต่เลขสูงเลยพี่น้อง9 8 0นะครับ9แล้วก็8แล้วก็0นะครับ โอ้มีแต่เลขสูงเลยพี่น้อง9กับ8แล้วก็0 <coughs> นะครับ พี่น้องชอบตัวไหนกันล่ะครับพี่น้องชอบตัวไหนกันนะครับ พี่น้องชอบตัวไหนกันระหว่างเลข9เลข8เลข0นะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนะครับพี่น้องตัวเลขนะครับ ดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนคิดว่าตัวเลข3ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะครับ แต่บางท่านก็บอกว่าน่าจะมีโอกาสมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แค่ตัวเลขก็ชอบไม่เหมือนกันแล้วพี่น้องนะครับ ถือว่าดวงคนไม่เหมือนกันนะครับ แข่งดวงแข่งวาสนานะครับก็ แข่งกันยากนะครับพี่น้อง อยู่ที่ดวงและวาสนาของคนนะครับแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับถ้าชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นพลังบวก กับช่องไทยพารวยนะครับ มีพี่น้องก็ต้องมีช่องไทยพารวยนะครับ ถ้าไม่มีพี่น้องเข้ามารับชมก็ จะไม่มีช่องไทยพารวยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นของคู่กันพี่น้องก็เกื้อกูลกันนะครับ ผมก็หา ทุกวิถีทางนะครับ ทุกๆสูตรที่ว่าเป็นสูตรใหม่สูตรเก่าก็เอามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมกับช่องไทยพารวยนะครับ ผมก็มีเหตุผลแค่นี้นะครับ พี่น้องพยายามหา สูตรดีๆมาให้เป็นแนวทางกับพี่น้องนะครับ ผมไม่ได้เรียกร้องเอาอะไรนะครับ พี่น้อง ก็ทำสูตรหวยให้ฟรีเนี่ยนะครับ พี่น้อง บางท่านก็ไม่ชอบ บางท่านก็ชอบ ก็ลองเอาไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ได้บังคับว่าตัวเลขตัวนั้นตัวนี้จะมาท่านต้องเอาไปใช้เลย ไม่ใช่นะครับ พี่น้อง โปรดเข้าใจตรงกันนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมช่องไทยพารวยนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ก็อยู่ที่ ดุลพินิจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ <coughs> ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ก็ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับ กรุณานะครับ กรุณา ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ก็คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดี เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องไทยพารวยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ